สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนวันนี้อยู่กับ Evefee นะคะ แล้วก็
แม่หมอต๊อกแต๊ก a4 ค่ะ สวัสดีน้องอีฟด้วย
ใช่แล้วสวัสดีคุณแม่ค่ะ
ได้เจอกันสักทีนะ
ใช่หลังจากที่อีฟแบบว่าติดตามคุณแม่มานานมาก ถ้าใครสายมูเตลูอ่ะเออเป็น
เป็นแฟนเรื่องมูเตร
ถูกตู้องอ่านดวงตลอดทุกปักตรงมากๆแม่นมากๆนะคะ
เออ
วันนี้แบบดีใจมากตื่นเต้นมากเลยอะที่แบบได้มาเจอคุณแม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไหนๆวันนี้ได้มาเจอคุณแม่ทั้งทีนะคะ
ค่ะ
มีของมาฝา
เฮ้ ย
ก
ของฟรีและมีเกียรติ
โอ๊ย
แม่ชอบมากเลยลูกเอ้ย ตอนนี้คือรัก Evefee มากเพราะ Evefee มีของไหมคุณแม่
ใช่มีของมาฝากคุณแม่ค่ะนี่เล
และของนั้นแม่รู้เลยว่าเป็นของของ Innisfree
ย Innisfree นั่นเองค่ะ
ซึ่ง Innisfree นี้คุณแม่บอกเลยว่าคุณแม่นี่ผูกพันกับแบรนด์นี้มาก
จริงเหรอคะ
เพราะว่าจริงๆเนี่ยคุณแม่โอเค คุณแม่อาจจะมารู้จักแบบช่วงที่แม่เกิดมานานแล้วนึกออกปะเอออาจจะแก่แล้วแต่ว่าพอมารู้จักปุ๊บก็รู้สึกหลงรักเลย ตั้งแต่ใช้ตั้งแต่แรกคือออคิดมาแล้วแบบโอ้โหเซรั่มชาคงชาเขียวอะไรเงี้ยมาผูกพันกับแบรนด์นี้มาก
อืม อ๋อโอ้ยแต่อย่างหนูว่าหนูแบบใช้มานานมากแล้วตั้งแต่ที่ยังไม่เข้าไทยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบผูกพันมานานนะเนาะของเขาใช้ดีจริงๆทุกคนก็เลยแบบใช้มาเรื่อย
เออ ก็ผูกพันแต่ว่าวันนี้ได้ของฟรีและมีเกียรติแล้วเนี่ย คุณแม่ก็อยากจะรู้แหละว่าหนูเอาอะไรมาฝากคุณแม่บ้างวันนี้
ๆโอ้ยคุณแม่หนูขอใบอันเนี้ยเป็นแบบในเรื่องราววัยเด็กไม่รู้คุณแม่เคยดูไหมเป็นการ์ตูนเป็นการ์ตูนเรื่องหนึ่งเป็นในแบบเรื่องราววัยเด็กของหนู
ตายแล้ วอีฟ อีฟ แม่เกิดมากับสโนน้อยเรือนงาม เอ๊ะหรือมีอะไรอีกไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ปลาบู่ทองไม่ใช่ใช่ไหม
ปลาบู่ทอง ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเป็นแบบของเล่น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 
มันคืออะไรคะ ของเล่นของเล่นอู้ตายละเออของเล่นของเล่น toy ต้องมี
ของเล่นของเล่น ของเล่น
toy แน่นอนเลยของนั้นเนี่ย toy อะไรคะ Toy Story ค่ะ
ถูกต้องทอยทอยทอยอะไรคะทอยอะไรคะ ถูกต้องค่ะ
อ่ะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างวันนี้นางเอามาฝากแม
โอ้ย
่
คุณแม่มันน่ารักมากคุณแม่ต้องฮึบไว้นะโอ้ยคุณแม่ต้องกรี๊ดแน่ๆ
มันน่ารักมากคุณผู้ชมอันนี้ และเนี่ยเออมันน่ารักมากจริงๆเนี่ย
น่ารักมาก
คุณผู้ชม
หนูหวังว่าจะถูกใจคุณแม่คือจะบอกว่าในด้วยความที่เป็น Toy Story Toy Story ก็คือแบบเป็น
ค่ะลูก
friendship เป็นเพื่อนที่แบบดีต่อกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ซึ่ง Innisfree เขาก็นำความเป็น friendship ตรงนี้เนี่ยค่ะทุกคนมาเป็นแบบว่าอ่ะเขาจะเป็นเพื่อนในแง่ของความงามให้เราตลอดปีและตลอดไปนะคะสำหรับปีนี
ค่ะ ซึ่งเหมาะมากๆเลย้นะ และที่สำคัญนะคะมันก็เข้าทางของเขาเลย เพราะเขามีสโลแกนสวยๆ นั่นคือ บี เอฟ เอฟย่อมาจาก
ใช่ค่ะ Beauty Friend Forever ค่ะ
เลิศมา กซึ่งมันก็เหมาะกับเรานะ เพราะจริงๆ เราก็อยู่คู่กับ Innisfree นะ ตั้งแต่เข้าไทยมาแม่ก็เริ่มใช้เลย
ใช่ ไหนๆวันนี้คุณแม่มาทั้งทีคุณแม่ก็ต้องมีเรื่องดวงเรื่องอะไรอย่างนี้มาฝากกันแน่นอนใช่ไหมคะ
ค่ะ แน่นอนเลยทีเดียวค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยใครชงใครไม่ชงนะคะ
<laughs>
ต้องมาดูกันกับคุณแม่
เกิดวันไหนสีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ เราก็จะ tie-in ไปเรื่อยๆนะ
ติดตามให้ดี
จริงๆ ก็แฟนคลับน้อง
ค่ะ
Evefee นะคะ คุณแม่ก็เชื่อว่าต้องเป็นสาวสวยแน่นอนเลยทุกคนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าหลายๆ อย่างที่ในปี สองพันสิบเก้า นี้ทุกคนคาดหวังก็คือในเรื่องของความรักแหละแม่ว่า
ใช่
ใช่ไหมคะ เป็นอันดับหลังอย่าอย่าอย่าว่าแต่คุณผู้ชมที่บ้านเลยเราด้วยค่ะ เราก็คาดหวังเรื่องความรักนะคะ คุณแม่ก็โสดอยู่ค่ะนะคะ
อืม อุ้ย
แต่ว่าจริงๆแล้วนี่คุณแม่ก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆในเรื่องของการทำบุญมูเตรูเนี่ย เราอาจจะไม่ใช่ทำเฉพาะเทศกาลเนาะเราก็อยากจะให้ทำเป็นแบบเป็นเป็น routine เออเป็นประจำว่าแบบว่าการไหว้พระเสริมดวงหรือการทำบุญหรือการแบบไหว้คุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าปี
อืม ประจำ อือหือ
สองพันสิบเก้า แล้วนะคะคุณแม่ก็อยากจะแนะนำนิดนึงว่าถ้ามีโอกาสนะคะเราก็ควรจะไปไหว้ศาลหลักเมืองนะต้นปีศาลหลักเมืองเนี่ยคือถ้าสมมติเราอยู่กรุงเทพเราก็ไหว้ที่กรุงเทพ
อืม อ่าฮะค่ะ
เราอยู่จังหวัดไหนเราก็ไหว้จังหวัดนั้นค่ะน้องอีฟแล้วก็ขอพรคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้คือในในทางของการแบบมูเลยในการไหว้แต่เนื่องจากว่าเราสองคนเป็นสายแฟชั่นเราก็เป็น
อ๋อ อืม อือหืออือหือ
beauty blogger อ่ายืนหนึ่งนะเราจะมู
ต้องตัดผมด้วย
เราจะมูเตรูแบบการทำบุญอย่างเดียวไม่ได้
อ๋อมันต้องมีแบบใช้อะไรเสริมในชีวิตประจำวันดีอะไรอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิคะน้องอีฟผู้หญิงเนี่ยผู้ชายเขาออกไปเนี่ยโทรศัพท์เครื่องเดียวกับกระเป๋าเงินเขาก็ออกได้แล้วแต่อย่างเราไม่ได้โอ้อะไรเต็มทัวต่างหงต่างหูแป้งเปิ้งตะลงตลับแต่ว่าคุณผู้ชมต้องรู้นิดนึงนะคะว่าเรื่องสีเนี่ยมันเป็นความสำคัญในชีวิตเราดังนั้นเนี่ยดวงรายปักษ์ของแม่เนี่ยมันถึงต้องมีเรื่องสีด้วยใช่ไหมคะ
อ่าขายออกได้แล้ว อ๋อ อือหือ ใช่ ใช่ค่ะ
พอมีเรื่องสีเสร็จปุ๊บเนี่ยสีมันก็จะเปลี่ยนไปตาม season เหมือนกันแต่ว่าสีที่ยืนพื้นของคนแต่ละวันเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วประมาณสี่สี
อืม อือหือ อืม
ที่เสริมดวงเราอยู่แล้วแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างน้องอีฟเกิดวัน
ค่ะค่ะ หนูเกิดวันพฤหัสค่ะ
อ่าแต่ควบศุกร์
อันเนี้ยเป็นเป็นเรื่องที่สงสัยเพราะว่าอีบ้าเกิดตอนตีสามของวันศุกร์แต่ว่ามันยังเป็นคืนวันพฤหัสอยู่อะไรเงี้ยหนูจะนับเป็นวันไหนคะ
ค่ะ ค่ะ อยู่ใช่คือถ้าตาม ใช่คือถ้าตามโหราศาสตร์เนี่ยเขาก็บอกว่าน่าจะยังเป็นวันพฤหัสอยู่เพราะว่าเขานับหกโมงเช้าแต่สำหรับคุณแม่เองคุณแม่แค่รู้สึกว่าคือถ้าไก่ขันหรือแบบ
อือหือ อือหือ อ
ตีสี่ตีห้าเนี่ยคุณแม่จะรู้สึกว่าเป็นวันศุกร์ไปแล้วแต่เมื่อกี้เท่าที่ดูเนี่ยแม่ก็รู้สึกว่าหนูน่าจะน่าจะค่อนไปทางวันศุกร์วันศุกร์ก็จะรักสวยรักงามอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นสาวเอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นสาวเก็บเงินไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากเก็บเงินอยู่ปุ๊บ
ืม อือหือ อืม เป็นแหลก
อ่ะอยากเก็บเงินอยู่ปุ๊บต้องอะไรก็ต้องพกสิคะลูกเอ
ว้า
อ อันนี้เขาเรียกอะไรลูกอันนี้เขาเรียกอะไร
อันนี้นะคะเป็นแป้งค่ะเป็นนี่เลย innisfree นะคะ No Sebum Mineral Powder ค่ะก็คือเป็นแป้งคุมมัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นเองตัวนี้คือคุมมันดีเยี่ยมยอดมากนะคะแล้วก็มันจะแบบนอกจากจะช่วยคุมมันแล้วอะอีแบบเอามาโรยผมด้วย
ค่ะ อ๋อเวลาผมเรามันมานแบบชะนีไม่ได้ส่ระผมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็มาโรยผมได้มันก็จะดีมากๆเลยแต่ว่าจริงๆมันมี่กี่สี
ใช ถูกใช้วันนี้ ใช จริงๆแล้วเนี่ยมีสามสีนะคะก็จะมีชมพูมีเหลืองมีม่วงแต่ว่าตัวแป้งข้างในแล้วอะมันจะเป็นสีขาวเป็นแบบโปร่งแสงใช
ค่ะ ก็เหมือนกันแต่กล่องเนี่ยมั่นเสริมดวงเราได้แต่อย่างอีฟอะหยิบมาถูกแล้วเพราะอีฟอะเกิดเกิดวันศุกร์ก็ชมพูได้
อ๋อจริงเหรอคะ
อังคารกับศุกร์เนี่ยใช้ตลับสีชมพูได
อื้
นะคะอย่างวันจันทร์นะคะวันจันทร์วันอาทิตย์เนี่ยนะคะวันพฤหัสเนี่ยก็สามารถใช้สีนี้ได้
ม อ๋อและอย่างนี้หนูหนูหนูใช้ได้สองสีเลยไหมคะควบ
นะคะ ควบได้
<laughs> ควบได้
วันพุธนะจริงๆวันพุธเราก็ควรจะใช้มีสีนี้ด้วยนะคะวันพุธนะคะแล้วก็วันเสาร์
อื ม อ๋อ
อันนี้คือดีเลิศ เสริมดวงเราได้เราพกไว้แค่เราพกไว้เราก็ดวงดีแล้วนะแล้วแป้งมันก็ดีด้วยเออ
ใช่อุ่นใจใช่แล้วแป้งเขาก็ดีด้วย
แม่ก็เป็นคนที่ผูกพันกับแบรนด์นี้นะคะเพราะว่าเป็นคนใช้สกินแคร์ของนาง
อือหือ อ๋อ
ใช้ดีมากสกินแคร์ของนางวันนี้มีมาชมให้คุณแม่ไหมคะ
นี่เลยค่ะถ้าคุณแม่ชอบสกินแคร์คุณแม่ต้องเซตนี้เลยอ่า
กล่องนี้เลย โชว์ก่อนโชว์ก่อนกล่องนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะกล่องนี้มีอะไรบ้างคะน้องอีฟอ่ะเปิดค่ะ
นี่ค่ะก็คือเป็นแบบ Buzz Lightyear นะคะอันนี้เป็น Limited Edition ซึ่งบอกเลยว่า
อืม
ใกล้จะหมดแล้วนะคะตอนนี้
แล้วมีอันนี้ด้วยอุยตายแล้วน่ารักมากตุ๊กตุนตุ๊กตา
สติกเกอร์นะคะค่ะ
สีก็ครบด้วยคุณผู้ชมเสริมดวงเราได้ด้วยเนี่ยแหละสิ่งที่คุณแม่ใช้
นี่เลย
จริงๆต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะคะว่าเอ่อ green tea serum นี่นะคะคืออย่างชาเขียวเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีความเย็น
อือหือ
นะคะมันเป็นธาตุเย็นสีเขียวก็คือธาตุเย็นเหมือนกันดังนั้นเป็นธาตุน้ำดังนั้นเนี่ยเวลาเราใช้ปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เราเป็นคนที่ใจเย็นมีความสบายมีความเขาเรียกอะไรมีความชุ่มฉ่ำบนใบหน้าแล้วเนี่ยก็ทำให้สุขภาพจิตเราดีด้วย
อืม อ๋อ อ
กลิ่นนางก็หอมืถูกไหมล่ะแล้วที่สำคัญมันก็เห่มือนปรับสมดุลในเรื่องของธาตุในตัวเราด้วย
มใช จริงเหรอคะอืม
ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเสริมดวงเราได้ด้วยดังนั้นคุณแม่ใช้อยู่นะคะอีกอันนึงที่คุณแม่ชอบใช้จริงๆอันนี้เราไม่พูดถึงไม่ได้เพราะคุณแม่ชอบใช้ออคิดด้วย
ค่ะ อ๋อตัวลายออคิดที่เป็นสีม่วง
สีม่วงอันนั้นใช้มากก็เลยต้องใส่เสื้อสีม่วงมาเพราะว่าสีม่วงนางเออสีม่วงนางดีจริง
สีม่วง ให้เข้ากับออคิด ส่วนอันนี้ก็คือใช้ได้กับทุกสภาพผิวเพราะว่าจริงๆแล้วตัว
ๆค่ะ
Green Tea Seed Serum เนี่ยคือจะช่วยเสริมความชุ่มชื้นอย่างที่คุณแม่บอกเนาะแล้วก็ตัวเนี้ยค่ะเขาจะเป็นทางเอ่อน้ำมันสกัดเมล็ดชาเขียวนะคะแล้วก็แบบมีน้ำชาเขียวด้วย
ค่ะ อืม
นะจ๊ะก็คือแบบมีความธรรมชาติมาก
และเสริมดวงเราได้ด้วยหนูวางไว้หน้ากระจกหรือยัง
ๆวางแล้วค่ะ
เออเลิศนะคะสามีเรากลับมาเราเห็นขวดสีเขียวปุ๊บสามีก็จะใจเย็นขึ้นแล้วเราขอเงินเขาเขาก็จะให้เราเอออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าฮะ โอ๊ย เขาจะให้เราอ่า วันนี้เงินหมดแล้วอ่ะ
เออแล้วเนี้ยนะสาวๆที่จะไปเดินช้อปปิ้งที่ innisfree นะคะราคาเขาก็แบบไม่ได้แพง
เออไม่ได้แพงเลยอันนี้คือปกติแล้วอะ Green Tea Seed Serum ขวดหนึ่งก็หนึ่งพันใช่ปะคะแต่ว่าเซตเนี้ยก็คือแค่หนึ่งพันเหมือนกันแล้วก็
ค่ะ แต่ได้สองตัว
ได้สองตัวแล้วก็ได้กล่องเป็น limited ไปด้วยนะคะเป็น Buzz Lightyear
กล่องเนี้ยก็คือเอาไปเก็บเงินเก็บทองได้ด้วย สำหรับอีฟที่เก็บเงินไม่อยู่อีฟต้องมีเอาไปใช้นิดนึงแต่อีฟแบบสีนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับน้องเท่าไหร่นะคะเพราะสีนี้จะเป็นถ้าโรคเสริมดวงอันนี้สีสีม่วงอันนี้อาจจะเสริมดวงคนวันพุธกับคนวันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยแต่สีเซรั่มเนี่ยเสริมดวงได้ทุกคน
เออ อืม อืม อ๋อโอเคค่ะ
เข้าใจป่ะ แต่ว่ากล่องเนี้ยจะเหมาะกับอีฟนั่นคือ
กล่องนี้เลยทะเด
แกมันมีอันนี้มันน่ารักมากเลยอะ Toy Story อะเนาะ
น่ารักมากอันนี้เป็นเป็นลายวูดดี้นะคะข้างในของวูดดี้นั้นฉันแทม
มันแบวมาก ก็จะมีสติกเกอร์เหมือนกันคุณผู้ชม
สติกเกอร์เช่นกันนะคะแต่ว่าภายหลังจากสติกเกอร์แล้วเนี่ยก็จะเป็นนี่เลยมีแป้งนะคะมีแป้งอันเดียวกับอันนี้อ่ะแป้งคุมมันแป้งคุมมันแล้วก็มีตัวนี้ค่ะเป็นมาสก์หน้าค่ะมาสก์หน้าที่เป็นเอ่อตัวหินภูเขาไฟอะ
แป้งเหมือนเหมือนเมื่อกี้ที่เราบอกอ่า เออตัวนี้ดี
Super Volcanic Pore Clay Mask นะคะตัวนี้เลยก็อันเนี้ยใช้มาตั้งแต่หูย
อืม ยังไม่เข้าไทย
นานมากใช่นานมากๆแล้วจนเขาปรับสูตรไปไม่รู้จะกี่สูตรแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยดีมากๆตรงที่เขาจะช่วยแบบคนที่มีสิวเซียนอะ
เอาเฮ้ย
สิวสิวหัวดำสิวเซียนหน้ามันนะคะเหมาะมากๆเพราะว่าเขาช่วยแบบดูดซับ
ดังนั้นต้องเหมาะกับสาวๆที่แบบว่ากำลังแบบสาวกำลังจะแตกแตก
แต่งเนื้อสาว
แตกเนื้อสาวอะไรอย่างเงี้ยนะที่กำลังมีสิวมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วอันนี้คืออะไรคะลูกอันนี้คืออะไรคะ
มาร์คเหมือนกันแต่ว่านี่อุ้ยน่ารัก
อุ้ยมีสองหลอดในกล่องเดียวกัน
มาจิ๋วมาจิ๋ว คือปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีไซส์ใหญ่ซึ่งไซส์ใหญ่เอาจริงๆก็แบบใช้ไม่หมดอะ
ค่ะ
หลอดหลอดใหญ่มากอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าสำหรับคนเป็นสิวนะคะสีสีเขียวเนาะแล้วก็
เออ ค่ะ สีเขียวสำหรับคนมีสิวนะคะคุณผู้ช่ม
ใช คนเป็นสิวแล้วก็อันนี้เป็นสีเหลืองเป็นสูตร brightening มาคือหน้า
ก็คือเพื่อให้หน้าเราขาวใส
กระจ่างใสใช่ค่ะ
เป็นสาวเกาหลีเป็นสาว innisfree นะคะแบบน้อง Evefee หน้าใสเวอร์มากอยู่ใกล้นางหน้านางใสจริงๆคุณผู้ชมอันนี้ไม่ได้แอปนะนี่คือใช้กล้องนะไม่ได้ใช้แอปอะไรเลยนะ
ใช่แล้วนะคะ นะ ขอบคุณค่ะ แม่ค่ะแล้วนี้มันเหมาะกับคนวันอะไรบ้างคะสีนี้
เฮ้ยจริงๆกล่องสีเหลืองเนี่ยมันก็ใช้ได้กับทุกวันเลยเนี่ย
อือหือ
จานอะไรอย่างเงี้ยนะคะกล่องสีเหลืองนี่สามารถเก็บเงินเก็บเงินได้ด้วยนะเพราะจริงๆเนี่ยมันก็เป็นสีที่เสริมดวงของเราด้วยแล้วก็เป็นสีจริงๆเป็นสีที่นำโชคในปี
อืม
สองพันสิบเก้า ด้วยอืม
อุ้ยจริงเหรอคะสีเหลืองเป็นสีนำโชคในปีสองพันได้สองพันสิบเก้าค่ะทุกคน
นะคะคุณผู้ชม
ตื่นเต้นพูดรัวเลยเนี่ย
อ่ะต่อไปมีอะไรมาโชว์คุณแม่อีกคะ
ต่อไปคุณแม่เอาแบบเอาเรื่องเรื่องกลิ่นบ้างดีกว่ากลิ่นหอมต่างๆเป็นเรื่องกลิ่นนะคะ
อุ๊ยมันคืออะไรคะลูกอุ๊ย
อันนี้เป็นตัว body lotion นะคะ แล้วก็ body wash ค่ะ
ค่ะ
เป็นกลิ่นขายดีสองกลิ่นของ
อืม
Innisfree แต่ว่ามีสี่ขวดก็คือใช้คู่กันนะ
ค่ะ
อันนี้เป็นแบบโลชั่นกับอาบน้ำอีกตัวนึงเป็นโลชั่นกับอาบน้ำเหมือนกัน
การที่อาบน้ำด้วยมีกลิ่นหอมเนี่ยนอกจากทำมันทำให้เราสดชื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะในเรื่องของการเสริมดวงเนี่ยมันก็ช่วยด้วยเหมือนกันเพราะว่าการที่เราอาบน้ำหรือเราอยู่กลิ่นอะไรที่มันหอมๆเนี่ยมันทำให้เรา
อือหือ อืม อืม
relax พอเรา relax เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้สึกสบายใจ
อืม
สดชื่นขึ้นมา
ใช่ใช่
ดังนั้นพอเราสบายใจเราทำอะไรเราก็ดีอาบน้ำนึกออกปะอาบน้ำจะเครียดทำไมอาบไปโอ๊ยอะไรเงี้ยไม่ได้แต่การอาบน้ำออกไปแล้วอุ๊ยโล่งสบายอ่ะต่อมาค่ะ
อืม ไม่ได้ อ่า ต่อมาอันนี้สาวๆ
คงต้องชอบ
คงต้องชอบแน่นอนเพราะว่าเป็นลิปบาล์มนี่เลยมีสามสีนะคะสามสีสามกลิ่นสาม
ใน ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยลิปของนางเนี่ยคือขายดีมากนะแล้ว Innisfree ไม่ได้มีดีแค่สกินแคร์แต่ลิปบาล์มของนางคือยืนหนึ่งเหมือนกัน
ยืนหนึ่งแล้วก็
หนูลองใช้มาแล้วถูกไหม
ใช่ค่ะกลิ่นหอมด้วยสีสวยด้วย
อืม แล้วสีแดงด้วยสีแดงนี้เหมาะกับคนวันพุธมากๆคุณผู้ชม
อุ๊ยคนวันพุธนะคะ
วันพุธวันอาทิตย์สามารถใช้ได้เลยวันอาทิตย์ใช้สีนี้ได้ด้วยวันพฤหัส
อืม อ่าฮะ
วันศุกร์อ่า เนี่ยเลยใช้ได้เหมือนกันอังคารจันทร์สามารถใช้ได้ครบทั้งสำหรับสาวเจ็ดวันนะคะเนื้อนางหอมด้วยไหนขอลอง
อืม ใช่ค่ะอย่างอย่างแบบที่ที่คุณแม่ถือเนี่ยใช่
อุ้ยสีมันสวยด้วยน้อง
สีน่ารักเป็นแบบชมพูมุ้งมิ้ง
เฮ้ยมันดีจริงๆทาแล้วมันมีกลิ่นหอมกลิ่นเหมือนลูกอมกลิ่นเหมือนอะไรอย่างเงี้ยที่มันหอมมาก
ใช่อย่างอันนี้เป็น cherry tea นะคะ เป็นกลิ่นเชอร์รี่
อืม
แล้วก็อันนี้ที่คุณแม่ทานนี้เป็นกลิ่นพีช peach tea แล้วก็อันนี้เป็น
เออ ก็เป็นชาพีชชาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อันนี้ grapefruit tea นะคะ
คือจริงๆเขามาจากกลิ่นยอดฮิตที่เขาขายดีมากๆเออแล้วเขาคัดสรรมาเพื่อเราหอมหอมจริงๆมันสวยจริงๆ
หนูทาบ้างเป็นสามกลิ่นขายดีใช่ค่ะ หนูทาบ้าง อืมหอม เฮ้ยอันอันนี้แบบกลิ่นหอมสดชื่นมากคุณแม่
เราควรจะมีนิดนึงเวลาเราไปจะไปแบบจูจุ๊บกับผู้ชายอ่ะเนาะปากเราก็ต้องนุ่มถูกไหมลูก
ใช่ต้องนุ่มต้องนุ่มแบบ
ต้องถาม Evefee แหละเพราะ Evefee น่าจะจูจุ๊บบ่อย
น้องๆนักเรียนก็สามารถใช้ได้นะคะ
ค่ะ
นักเรียนนักศึกษาที่แบบอุ้ยแต่งหน้าไปโรงเรียนไม่ได้แบบอุ้ยคุณครูดุอะไรเงี้ย สีบางๆแค่นี้เอง
แต่แม่ไม่กลัวนะสมัยเด็กแม่ก็ทาไปปากชมพูอยู่คือคือเดินเข้าประตูโรงเรียนเข้าไปปุ๊บอาจารย์อยู่หน้าเสาธงอาจารย์มองเห็น
อืม
ว่าต๊อกแต๊กเธอมาแล้ว
มาแล้วนะคะ
เห็นปากมาแต่ไกลเลยดังนั้นเนี่ยลิปปาเหมาะมากๆเลยจริงๆอันนี้แม่ว่าแม่ชอบที่สุดละเนี่ยที่กำลังจะโชว์ต่อไปนี้เพราะเสริมเสริมดวงที่สุด
ใช่อ่ะ อันนี้อีฟก็ชอบมากที่สุด ทะเลนี่เลยเป็น
มันมีความวิงไง
ใช่ เป็นตัว glitter นะคะ glitter eyeliner
ก็คืออย่างที่คุณแม่บอกนะคะว่าจริงๆความวิบวับวิบวับเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันสะท้อนสิ่งไม่ดีออกจากตัวเรา ดังนั้นเนี่ยเวลาเราทาอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่บนใบหน้าเราให้มันมีคือจริงๆให้มันมีความวาวนิดนึงมี glitter นิดนึงเนี่ยมันช่วยให้เราเพิ่มเสน่ห์ด้วยอย่างที่สองก็คือเพิ่มในเรื่องของแบบ
อือหือ อือหือ อ๋อ
แบบเขาเรียกอะไรขจัดสิ่งไม่ดีออกจากตัวอะไรอย่างเงี้ยเรื่องราวไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเสริมดวงได้ทุกเพศทุกวัยเลยทุกวันคือคุณเลือกใช้ได้เลยว่าคุณอยากจะใช้สีไหนนะคะไหนอีฟเอาออกมาลองซิ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เออ
นี่
มันก็มีความวิงนะเอ
คุณแม่ก็มีนะ อุ้ยสวยมาก
อคุณผู้ชมคะจริงๆอยากให้ดูตาใกล้ๆมากๆเลยอ่ะ
สวยมาก
เนี่ยเออมันมีความวิงเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ลองทาข้างนี้ก่อนมันแบบเห็นไหม้
สวยมาก โอ นี่นี่เป็นแบบอีกเทคนิคหนึ่งนะ คือแบบว่าทาตรงข้างบนก็ได้ หรือว่าถ้าแบบสาวๆจะแบบทาง่ายๆเอาแบบเพิ่มความน่ารักกุ๊บกิ๊บนะคะ ก็แบบทาตรงหัวตาข้างล่างก็ได
เออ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 ้ทาให้มันมีความหัวตานิดนึงถูกไหมต่อไป
ใช่ ต่อมาค่ะ นี่เลย เป็นตัว hand cream นะคะ เป็นเซต hand cream บำรุงมือ
อันนี้ชอบมากจริงๆแม่เคยใช้ตัวที่เป็นหลอดสีเงินเงินที่เป็นออคิดแล้วพอไปเรียนนะพอแม่เรียนปริญญาโทเดี๋ยวเผื่อคนอื่นไม่รู้นะคะเรียนปริญญาโทอยู่แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยบอกว่าคุณแม่นั่งนั่งเรียนอยู่แล้วได้กลิ่นหอมๆทุกคนก็บอกว่าคุณแม่ทำอะไรก็เลยบอกว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ต้องดูแล
อือฮะ อืม
มือไม้ตลอดเวลาเพราะว่ามือเราต้องสวยต้องฉ่ำคุณผู้ชมดูมือคุณแม่ก่อนเนี่ยพอ Innisfree แล้วจริงๆใช้ตัวออคิดมานานมากจนกระทั่งวันนี้เรามีตัวนี้มาแนะนำ
อ๋อ เนี่ยเป็นเป็น hand cream ซึ่งหอมมากเลยทานมือคุณแม่
อ่ะ อันนี้คือกลิ่นอะไรคะลูก
กลิ่น June peach ค่ะคุณแม่อุ้ยหอมมาก
เนี่ย หอมมาก
เป็นกลิ่นแบบกลิ่นพีชนะคะ
ผู้ชายดมมือเราผู้ชายจูบมือเราก็จะแบบโอ๊ย
มันจะพีชพีช โอ้ย
ผู้ชายก็จะหลงไหลเราผู้ชายก็จะเหมือนโดนมนต์สะกด
อ่าฮะ
นะคะ
แล้วก็แบบมันเป็นเสน่ห์เนอะแม่เนาะแบบว่าไปไหนก็ตัวหอมอ่ะอืมอันนี้คือแบบเป็นเป็นคนละกลิ่นกันด้วยนะทุกคนเป็นแบบสามกลิ่นนะคะ
ถ้ากลิ่น ใช่ไปไหนก็ตัว
ไม่ใช่กลิ่นเดียวกันหมด
สามกลิ่นอ่อนๆแต่ว่าเรามีแบบเดี่ยวๆด้วย
ใช่ นี่แบบเดี่ยวเขาก็มีนะเผื่อใครที่แบบว่าเฮ้ย
และมีสามสี
ใช่มีสามสีเหมือนกันนะคะแต่ว่า
แต่วันนี้เราได้หยิบมาแค่สีเดียวเพราะว่าขายดี
ใช่เพราะว่าของหมด
ไหนดูดิ
อุ้ยหอมมาก
เออหอมว่ะ
เป็นกลิ่นแบบเบอร์รี่เบอร์รี่
เป็นหอมสาวๆอะเนาะเป็นกลิ่นสาวๆที่คุณจะต้องพึงมี
ใช่กลิ่นผู้หญิงผู้หญิงอะ
ตัวสุดท้ายของเราวันนี
และสุดท้าย้ค่ะคุณแม่ค่ะ นี่เลย เชื่อว่าใครๆก็ต้องใช้เนาะเป็น My Makeup Cleanser Micellar Oil Water นะคะ ก็จะเป็น
เออ
cleansing แต่ทุกคนสังเกตอะไรไหม มันจะมี oil ข้างบน เพราะฉะนั้นอันเนี้ยสามารถล้างเมคอัพที่เป็นกันน้ำได้
อืม เลิศยืนหนึ่งมากเพราะทุกวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะ
ใช่เช็ดตาได
ส่วนใหญ่ทุกวันนี้ที่เขาใช้กันส่วนใหญ่เขาใช้กันน้ำกันหมดดังนั้นเนี่ยเวลาล้างล้างหน้าเนี่ยบางทีจะล้างยากนิดหนึ่งดังนั้นเราต้องใช้มูรีมูเวอร์ก่อนนะคะอันนี้เลยเป็น
้ ใช่ ใช่ค่ะ
oil water นะคะซึ่งจริงๆใช้ดีมากจริงๆถ้าไม่เกรงใจเวลาเราน้อยไงเราจะล้างให้ดูนะคะแต่คุณแม่เกรงใจมากเลยคุณแม่เลยยังจะไม่อยากจะล้างหน้าโชว์ตอนนี้
อืม <laughs> เวลาใช้ ต้องเขย่าก่อนค่ะ
ต้องเขย่าก่อน
ให้มันแบบเข้ากันดีก่อนนะคะ
แต่ที่สำคัญนะอันนี้แม่รู้มา
แล้วค่ะคุณแม่ว่า
ว่ากลิ่นมันอ่อนอย่างเงี้ยเพราะหนึ่งคือมันมีส่วนผสมของชาเขียวแต่ชาเขียวมันเป็นมันเป็นนางเอกของนางอยู่แล้วมันเป็นนางเอกของ Innisfree อยู่แล้วก็เสริมดวงเราได้ด้วยและที่สำคัญมันมีพวกว่านหางจระเข้ว่านน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยอีกด้วย
อืม เออใช่ Innisfree อ่ะ อือหือ อือหือ
มันก็เลยช่วยให้ร่างเราเนี่ยชุ่มชื่น
สืบมาแล้วเรียบร้อย
เท่าไหร่คะลูก
สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
แกถูกมากเลยนะถ้าขวดใหญ่ขนาดนี้
ถูกมาก เป็นบัสไลเยียด้วยอ่ะน่ารักอ่ะ
เออสี่ร้อยบาทแล้วเวลาไปช็อป Innisfree น่ะอย่าไปคนเดียวลากผู้ชายไปด้วยแล้วเวลาจ่ายเงินปุ๊บก็ไปดึงของเขามาจ่ายลูกถ้ามันไม่จ่ายเราตรงนั้นเราต้องบอกเลิกมันตรงนั้นคุณแม่เคยทำแล้วสุดท้ายผู้ชายก็ต้องบอกเลิกผู้ชายเพราะผู้ชายไม่ยอมจ่าย
เลิก <laughs> จ่ายเอง
คุณแม่จะมาแล้วต้องคุณแม่ก็จ่ายเองแต่ไม่เป็นไร
เปเปย์ตัวเองใช่
จ่ายเองได้เพราะว่ามันไม่ได้แพง
อ่าถูกต้องค่ะ
ถูกป่ะมันไม่ได้แพงเราจ่ายเองได้อยู่แล้ว
ซื้อได้บ่อยๆ ใช
เออซื้อได้บ่อยๆคุณผู้ชมคะทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไหนๆวันนี้แม่หมอมาเนี่ยนะเราไม่พูดเรื่องดวงก็ไม่ได้
่ อืม ใช่
เนาะดังนั้นเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยนะคะมันก็มีหลายๆปีที่เป็นปีนักกษัตริย์ที่ชงหลายๆคนก็เป็นห่วงมากเลยว่าเออเป็นชงแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยกลับมาทาชาเขียวจะหายชงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าจะนึกถึงชาเขียวก็ต้องถึง Innisfree แต่ว่าปีชงเนี่ยนะคะก็จะมีทั้งหมดสี่ปี
อืม <laughs> ใช่
ปีมะเสงปีกุลปีวอกปีขาน
หนูปีมะเสงเลย
มะเสงอันดับหนึ่งแต่ไม่เป็นไรหนูมีสามีแล้ว
อ้าวเหรอ
ไม่เกี่ยวชงเราก็ไปแก้ชงนะคะแต่ว่าแม่ดู
อือหือ
Evefee แล้วเนี่ยไม่น่าชงเพราะว่า Evefee เนี่ยมีของมูเตลูเต็มบ้านก็คือมีกล่อง Innisfree เต็มบ้าน
เต็มบ้านมีทุกสี
นะคะมีทุกสีดังนั้นเสริมดวงเราได้แต่ว่าจริงๆเอาเอานี้หลักการก่อน
อือหือ
ถ้าเราชงนะคะสี่ปีเนี้ยคุณแม่ก็แนะนำเลยช่วงปีใหม่แบบเนี้ยก็ไปแก้ชงที่วัดเล่งเน่ยยี่นะคะวัดมังกรไปปัดเป่าออกไปนิดนึงแล้วก็ขอพรคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ไปทำบุญนะคะเสริมดวงตัวเองอย่างอย่างถ้าหนูเกิดปีมะเสงอย่างเงี้ยก็ไปที่วัดเจดีย์เจ็ดยอดที่เชียงใหม่ได้
อืมวัดมังกร อืม อ๋อ
ไปแก้ชงอย่างปีกุลเองก็ไป
ต้องต้องบินไปแล้ว
พรุ่งนี้จองตั๋วแล้วนะ
จองตั๋วแล้วอ่ะ
เออนะคะไปเชียงใหม่ไปไหว้พระวัดเจดีย์เจ็ดยอดได้หรือเออปีกุลเองก็พระธาตุดอยตุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปเสริมดวงกันอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ ค่ะ อืม ไปกันทั้งบ้านแน่เลยค่ะ
เออก็ต้องไปกันเสริมดวงกันนะคะก็วันนี้แต่ถ้าใครแบบว่าไม่ได้อยู่ในสี่ปีนี้เป็นปีอื่นอีกสี่ปีก็จะมีมะโรงมะโรงนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่กำลังจะดีขึ้น
ค่ะ อือหือ อืม
มะโรงมะแม่จอนะคะเป็นปีที่กำลังจะดีขึ้น
อ
เป็นปีที่กำลังจะไต่เต้าฉลูอีกปีหนึ่งที่กำลังจะดีขึ้นในปีหกสอง
ืม อ๋อ
แต่ก็จะยังไม่ได้ดีมากแต่ก็ดีขึ้น
ก็ดีขึ้น
แต่ปีที่ดีมากๆเลยเนี่ยคุณผู้ชมนี่ไม่บอกใครนะบอกแค่ที่นี่ที่เดียว
อุ้ยจริงเหรอตื่นเต้น
บอกแค่แฟนคลับ Evefee และแฟนคลับ Innisfree นะคะปีที่ดีมากๆเลยก็คือปีมะเมีย
อุ้ยปีมะเมียหยกปีมะเมีย
อันดับหนึ่ง อ่าอ๋อแฟนดังนั้นแก้ชง่ได้เราต้องแก้ชงเราต้องให้เขาแก้ชงให้เราแก้ผ้าให้เราด้วยอุ้ยตายแล้ว
ใช อ๋อ คุณแม่ดูแม่นมาก
กัน เออนะคะอ่ะก็ปีมะเมียอันดับหนึ่งนะคะปีชวดปีระกา
อืม อื
ปีเถาะสี่ปีนี้อันดับหนึ่งมากดีมากๆเลยดังนั้นก็เอาใจช่วยแล้วก็ดีใจกับทุกคนที่เกิดในปีสี่ปีนี้ดีมากๆจริงแต่ไม่ว่าคุณจะเกิดปีไหนก็แล้วแต่แค่คุณใช้
ม อื ม
Innisfree คุณก็เสริมดวงได้
วายนี่แหละค่ะดีตรงนี้แหละค่ะ
เพราะว่าขวดชาเขียวช่วยเสริมดวงเราได้ถูกไหมคะลูกนะคะคุณผู้ชมหลังจากตอนนี้คุณแม่ก็ต้องรู้สึกว่าคุณแม่ต้องไปที่ช็อป
ใช่ ค่ะ
Innisfree แล้ว
ใช่ต้องรีบไปมากเลยค่ะคุณแม่ เพราะว่า innisfree x Toy Story นะคะขายแค่เดือนมกราคมนี้เท่านั้น
เออ ค่ะ เท่านั้นนะคะคุณจะไปซื้อกุมภาไม่มีของแล้วนะ
เท่านั้น ไม่มีแล้วนะคะ แค่นี้ก็จะหมดจะแย่อยู่แล้วนะคะ
ต้องรีบซื้อตอนนี้เลยหลังปีใหม่ไปได้เลยขอเงินสามีขอเงินหลัวไปเลยค่ะทุกสาขาทั่วประเทศ
ใช่ ใช่ทุกสาขาค่ะรีบไป
แต่ใกล้บ้านคุณแม่คือเซ็นทรัลลาดพร้าว
ถูกค่ะ นี่เดี๋ยวหนูไปสยามตรงนี้
สยามก็เลิศ
ก็เลิศ
สยามใหญ่โตมโหระทึกเนาะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณน้อง
ก็ก็มีใช่
Evefee มากๆเลยที่ชวนคุณแม่มาเมาเมาขอบคุณมากที่ชวนคุณแม่มาเมาเมานะคะ
ค่ะขอบคุณคุณแม่มากเลยค่ะ ใช่ แล้วก็ขอบคุณ Innisfree ด้วยนะคะ ที่แบบทำให้เราสองคนได้มาเจอกัน แล้วก็ได้แบบมีมูเตลูไปฝากเพื่อนๆทางบ้านเนาะ
ใช่แล้วก็นำเสนอมิตรภาพของเราระหว่างเรากับ Innisfree นะคะ
ใช่ค่ะ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามชมกันนะคะ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า อย่าลืมกด subscribe ติดกระดิ่งนะคะ แล้วก็ติดตามคุณแม่นะคะถ้าใคร
ในเพจ toktak a4 ค่ะหรือ Instagram toktak underscore a โฟร์ค่ะ
ถูกต้องค่ะ เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ